สวัสดีจ้ากลับมาพ้อนะคะ กับรายการสาวนิพามวลสวนมาเบิงรถอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะมือนี้นะคะ กลับมาพ้อนะคะ กับนี่นะคะจาก RegentHome Car ค่ะพี่น้องมือนี้นะคะนี่มาพร้อมนะคะ รถหรูผู้บริหารนั่นก็คือ NISSAN TEANA นะคะ พี่น้องคะเป็นรถยอดนิยมนะคะ พี่น้องคะ ติดอันดับต้นๆของท้องตลาด ซึ่งถือว่ารุ่นของ NISSAN TEANA คันนี้นะคะ ยอดขายถล่มทลายเลยนะคะ พี่น้องคะ RegentHome Car นะคะนำมาขายอยู่ที่ราคา 655,000 บาทนะคะ พี่น้อง คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดด้วยนะคะ หรือว่า 7 ปีนะคะพี่น้องคะสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ พี่น้องคะย้ำนะคะว่าฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น NISSAN TEANA นะคะ รุ่น 2000 นะคะ เป็นเครื่องรุ่นเขาเรียกว่า XL นะคะ เป็นปี 2017 นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมระบบนำทาง Navigator พร้อมนะคะพี่น้องคะ ให้พี่น้องเบื้องด้านหน้าเลยนะคะ ว่าตัวนี้มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่หน้านะคะพี่น้องคะ เอ๊ะพี่น้องอาจจะสงสัยว่าคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีอีกอย่างนะคะ พี่น้องคะในวิดีโอนะคะ หรือว่าในคลิป อาจจะบ่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าแม่สีนะคะจะเป็นตัวสีเทานะคะ พี่น้องคะแม่สีในเล่มทะเบียนหรือว่าสำเนานะคะ จะเป็นตัวสีเทานะคะ พี่น้อง ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกเช่นเดิมค่ะ พี่น้องคะ สีนี่ถือว่าเป็นสีที่ดูคลาสสิกนะคะพี่น้องคะแล้วก็รักษาสภาพได้ง่ายนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ RegentHome Car ขายอยู่ที่ 655,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ พี่น้องคะอ้าวนี่เห็นจุดเด่นของรถเขาเลยนะคะพี่น้องคะพี่น้องเห็นไหมคะป้ายด้านบนนะคะนี่ เป็นรายงานการตรวจสภาพนะคะ รถคันนี้มีรายงานการตรวจสภาพเรียกเบิ่งรายงานฉบับเต็มได้จากผู้ขายนะคะ แปลว่าคันนี้ผ่านการตรวจ inspection หรือว่าผ่านการตรวจสภาพมาแล้วนะคะ มีใบรับรองและก็มีใบรายงานการตรวจสภาพให้พี่น้องนะคะ พี่น้องค่ะสามารถขอจากแอดมินหรือว่าขอจากทีมงาน RegentHome Car หรือว่าขอจากนี้ได้เลยนะคะ นี่สามารถส่งรายงานให้พี่น้องเบิ่งได้นะคะ ว่ารถของเขาบ่มีชนหนักนะคะบ่มีจมน้ำบ่มีตัดต่อบ่มีไฟไหม้บ่มีดัดแปลงสภาพ หรือว่า เปลี่ยนแปลงโครงสร้างค่ะบ่มีย้อมแมวแบบสาดสีกับสีให้พี่น้องนะคะ พี่น้องคะคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆเลยนะคะนี่ ถัดมาเลยค่ะ พี่น้องคะเขาจะมาเบิ่งตรงด้านล่างนะคะ ยางแล้วก็ล้อแล้วก็แม็กนะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะเป็นยางรุ่นดันล็อปนะคะ เป็นยางปี 2019 นะคะ สภาพยางนะคะ ถือว่าสภาพดีสมบูรณ์นะคะ ดอกยางเต็มนะคะ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ จะเป็นแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ พี่น้องคะ ถัดมาเลยค่ะพี่น้องคะตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้านะคะพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ซึ่งเอกลักษณ์ของ Nissan Teana นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะจะมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ พี่น้องคะ ถัดมาด้านนอกเลยนะคะ พี่น้องคะจะเห็นได้ว่าบอดี้ด้านนอกนะคะ จะมีคิ้วกระจกแบบโครเมียมนะคะ พี่น้องคะนี่ถือว่าสภาพสมบูรณ์ 100%พร้อมใช้งาน พร้อมขายแล้วก็พร้อมซื้อแล้วนะคะ พี่น้องคะผู้ใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่น้องคะค่ะพี่น้องคะคันนี้นะคะจะเป็นกุญแจแบบรีโมทรูปทรงไข่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมา จะเป็นเขาเรียกว่ากุญแจรีโมทนะคะ มีระบบป้องกันขโมยนะคะ แล้วก็เป็นระบบ Smart Entry นะคะ สามารถเปิดรถจากตรงนี้แล้วก็สามารถเปิดรถจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องคะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มาเบิ่งด้านหลังกันนะคะ พี่น้องคะ ตัวนี้นะคะนี่จะมาพร้อม park sensor ด้านหลังถึง 2 จุดเลยนะคะ พี่น้องคะตัวนี้เป็นตัว Nissan Teana นะคะ โลโก้ก็จะบอกอยู่ว่า Teana เครื่องยนต์ 2.0 รุ่น XL นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะคะ พี่น้องคะและก็มีระบบนำทาง Navigator พร้อมนะคะ พี่น้องคะ นี่ไฟท้ายนะคะก็จะสวย สภาพดีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าเป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ เป็นรถมือเดียวนะคะบอเสือเป็นบอคาเดยวนี่สิพาไปเบิ่งสำเนาของ Teana คันนี้กันนะคะ ว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวแท้บอนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านแท้บอนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเขามาเบิ่งด้านหลังกันก่อนสิไปเบิ่งด้านในนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีกล้องหลังพร้อมนะคะ นี่ขาดบ่ได้เลยนะคะ จะมีกล้องหลังพร้อมนะคะ มาเบิ่งตรงถาดเก็บของด้านหลังนะคะ พี่น้องคะ แผ่นเก็บของเนี่ยถือว่ากว้างและก็ลึกนะคะ นี่คือด้านหลังนี่เทียบเท่ากับ Accord เลยนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าราคาถูกกว่า Accord นี่ถาดเก็บของด้านหลัง Accord เนี่ยเขาจะมีรูปร่างค่อนข้างยาวนะคะพี่น้องคะแต่ว่าถาดเก็บของด้านหลังจะบ่ลึกเท่า Teana นะคะ แต่ว่าเป็นรถเขาเอิ้นว่าเป็นรถที่ section เดียวกันเป็นประเภทเดียวกัน เป็นรถหรูผู้บริหารเหมือนกันนะคะพี่น้องคะ นี่ เขาก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อแบบ ข้อแตกต่างกันออกไปนะคะ ระหว่าง 2 รุ่นนี้นะคะ พี่น้องคะแต่ว่านี่ก็อยากจะนำเสนอทั้ง2คันนะคะ แต่ว่าวันนี้นี่มา present Teana กันก่อนนะคะนี่จะเห็นได้ว่ามียางอะไหล่นะคะ พี่น้องคะอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงนะคะในยางอะไหล่ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะคะนี่ ยางอะไหล่ใหม่มากๆเลยนะคะ พี่น้องคะ นี่ ถัดมาด้านข้างเลยนะคะ พี่น้องคะนี่จะมานำเสนอตรงนี้ Teana คันนี้นะคะ รองรับนะคะแก๊สโซฮอล์ E20 ได้นะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะว่าเขารองรับถึง E20 เลยนะคะ พี่น้องคะ ถัดมาด้านหน้ากันเลยนะคะ พี่น้องคะจะเห็นได้ว่าคิ้วกระจกโครเมียมนะคะ ทั้ง 4 ประตูเลยนะคะ พี่น้องคะสภาพดีมากๆ แล้วก็พร้อมใช้แล้วก็พร้อมขายแล้วก็พร้อมซื้อเลยนะคะ พี่น้องคะขอย้ำอีกทีนะคะว่า Nissan Teana คันนี้นะคะ ราคา 655,000 บาทนะคะ เป็นรุ่น 2.0 XL นะคะ มีระบบนำทาง Navigator พร้อมนะคะ เป็นปี 2017 นะคะ ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ พี่น้องคะ เอาละค่ะเฮาไปเบิ่งออปชันภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ พี่น้องคะบ่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือด้านในของห้องโดยสารของ Nissan Teana คันนี้กันนะคะ นี่ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเบาะหนังนะคะ พี่น้องคะ เบาะหนังสภาพดีนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในห้องโดยสารเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องคะเฮ็ดให้ห้องโดยสารนะคะ ดูกว้างขวางขึ้นแล้วก็ดูแบบโอโทนะคะ ดูใหญ่ขึ้นนะคะ พี่น้องคะเอาละค่ะเฮาไปเบิ่งออปชันและก็ระบบต่างๆในห้องโดยสารพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ค่ะพี่น้องคะนี่เข้ามาในห้องโดยสารของ Nissan Teana คันนี้กันแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังระบบปรับไฟฟ้านะคะ พี่น้องคะนี่จะเลื่อนให้เบิ่งก่อนนะ นี่ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ถึง 8 ทิศทางเลยนะคะพี่น้องคะ ด้านหลัง ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ push start แล้วนะคะ เพียงแค่พี่น้องเหยียบเบรกแล้วก็เอากุญแจนะคะ อยู่ใน ระยะใกล้เคียงกับสัญญาณนะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะนี่ พี่น้องคะพิเศษสุดๆเลยนะคะว่า Teana คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะคะย้ำนะคะว่าไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเป็นไมล์แท้นะคะรับประกันไมล์นะคะบ่มีการกลับไมล์และก็บ่มีการก่อไมล์ให้พี่น้องนะคะ สามารถเอาทะเบียนของเขาไปเช็คกับประวัติศูนย์ได้เลย เพราะว่าเขามีการเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ พี่น้องคะบ่มีขาดตกบกพร่องเรื่องเข้าศูนย์หรือว่ารับบริการจากศูนย์นะคะ พี่น้องคะตัวนี้นะคะเป็นเบาะไฟฟ้าอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ พี่น้องคะเป็นระบบ push start นะคะ พี่น้องมีระบบ central lock พร้อมนะคะ พี่น้องคะภายในนะคะก็จะตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะคะ พี่น้องคะนี่ แผงประตูด้านนั้นก็มีนะคะ ตรงคอนโซล ด้านข้างคนขับก็มีนะคะ พี่น้องคะตรงนี้ก็เป็นลาย Kevlar นะคะ แม้กระทั่งตกแต่งยันหัวเกียร์นะคะ พี่น้องคะเป็นลาย Kevlar เช่นเดียวกันนะคะ นี่อ่ะพูดถึงเกียร์เขาก็มานำเสนอกันเลยดีกว่านะคะ พี่น้องคะเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พี่น้องคะ โหมดสปอร์ตพร้อมนะคะ พี่น้อง ช่องเก็บของค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถหรูผู้บริหารที่ถือว่าเทียบเท่า Accord ไม่เทียบเท่าค่ะพี่น้องคะเท่ากับ Accord เลยแต่ว่าราคา Teana นะคะ ถูกกว่านะคะพี่น้องคะด้านหน้าของนี่นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะพี่น้องคะ สามารถรับสายโทรออกโทรเข้าจากโทรศัพท์ได้เลยเอ้ยจากโทรศัพท์หรือว่าพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นมีเขาเอิ้นว่าควบคุมนะคะสวิตช์นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เครื่องเล่นมัลติมีเดียได้จากพวงมาลัยเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องคะ แอร์นะคะ เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะคะพี่น้องคะ แอร์ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะคะภายในห้องโดยสารใช้งานได้ทุกจุดเลยนะคะ พี่น้องคะแอร์ยังเย็นอยู่นะคะ พี่น้อง ตัวนี้แน่นอนว่าเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่ามีกล้องหลังนะคะเขาจะมาให้เบิ่งนะคะ ว่ามีกล้องหลังจริงบอนะคะ พี่น้องคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ พี่น้องคะใช้งานได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติระบบไฟฟ้าระบบกล้องนะคะ หรือแม้ว่าเครื่องเล่นมัลติมีเดียทุกจุดแอร์นะคะภายในห้องโดยสารนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ พี่น้องคะ เมื่อกี้นะคะ พี่น้องเห็นอยู่แล้วนะคะว่ามีกล้องหลัง แต่ว่าบอธรรมดาเท่านั้นนะคะ มีกล้อง 360 องศาพร้อมนะคะ พี่น้องคะ โอ้ถือว่าเป็นรถหรูผู้บริหารแล้วก็เป็นรถตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยนะคะใช้งานได้ทุกอาชีพจริง ๆ ค่ะพี่น้องคะออปชันค่อนข้างจะเต็มแล้วก็ครบครันเลยนะคะ พี่น้องคะตัวนี้บอกไปแล้วเมื่อกี้มีระบบนำทาง Navigator พร้อมนะคะ พี่น้องคะ ตัวนี้นะคะ มาในรุ่น 2.0 XL Navi หรือว่าปี 2017 นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ พี่น้องคะ ตัวนี้นะคะสามารถรองรับบลูทูธได้นะคะ พี่น้องคะ FM AM แล้วก็ CD นะคะ ตรงนี้ DVD แล้วก็รองรับ AUX นะคะ USB หรือว่า HDMI นะคะ รองรับได้ทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง นี่ตรงนี้ก็ที่เป็นที่เสียบ USB นะคะ แล้วก็ AUX นะคะ พี่น้องคะ HDMI นะคะ นี่เห็นว่าเชื่องเสียบ USB AUX iPod นะคะ พี่น้องคะ GVR ก็รองรับได้นะคะบอธรรมดานะคะ พี่น้องค่ะพี่น้องคะเขาก็จบลงกับเครื่องเล่นมัลติมีเดียกันแล้วนะคะ พี่น้องคะ โชว์สำเนากันไปเลยค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะเป็น Nissan Teana นะคะ รุ่น XL เครื่องยนต์ 2.0 นะคะ 136 แรงม้านะคะ เป็นปี 2017 แท้นะคะพี่น้องคะ 2017 แท้บ่มีการลากจดนะคะ สามารถขอตั๋วสำเนานะคะ จากทีมงานหรือว่าแอดมินทางแฟนเพจ ทุกช่องทางได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเข้ามาสอบถามที่แอดมินแล้วก็ติดต่อเซลล์ได้เลยนะคะ พี่น้องคะนี่ ตัวนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ พี่น้องคะมีสำเนาพร้อมให้พี่น้องเบิ้งนะคะ มีการระมีหน้า 18 ให้เบิ้งพร้อมนะคะ พี่น้องคะสามารถขอสำเนาเบิ้งจากทีมงานหรือว่าฝ่ายขายหรือว่าน้องเซลล์ได้เลยนะคะ พี่น้องคะ ตัวนี้นะคะ พี่น้องยังสงสัยว่า คันนี้นะคะ ปี 2017 แล้วยังมีคู่มือ book service กุญแจสำรอง คู่มือการใช้งานให้บอนะคะ นี่บอกเลยนะคะว่า RegentHome Car ค่อนข้างครบครันทุกจุดนะคะบอปล่อยผ่านนะคะ ตัว Nissan Teana คันนี้นะคะ มีคู่มือนะคะ กุญแจสำรองแล้วกับ book service ให้พี่น้องเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะซื้อในราคาแค่ 655,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะราคาป้ายแดงยูลานซีนะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะเป็นรถมือสองสภาพเทียบเท่าป้ายแดงถึง 99%เลยนะคะพี่น้องคะ ห้องกับมาเบิงไฟในห้องโดยสารกันนะคะ พี่น้องคะ ใช้งานในบอได้นะคะพี่น้องคะ แผ่นบังแดดนะคะนี่มาพร้อมกระจกแล้วก็มีไฟด้านหน้าพร้อมนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าขายแค่ 655,000 บาท แต่ออปชันค่อนข้างเหนือกว่าราคานะคะ ผู้ใดบ่มั่นใจนะคะ สามารถเอาช่างจากด้านนอกเข้ามาเบิ่งพร้อมลูกค้าได้เลยนะคะ โชว์รูมเฮาตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นะคะ ระหว่างซอย 8 หรือว่าซอย 10 นะคะ อยู่ถนนปากน้ำกระจมท้อง 15 นะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ สามารถขับรถเข้ามาเบิ่งได้หรือว่าถ้ามาบ่ถึงนะคะให้โทรเข้ามาที่ 0894588661 นะคะ สายด่วนนะคะ คุณราชันนะคะ รับสายตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ พี่น้องคะค่ะพี่น้องคะตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังอย่างที่บอกไปแล้วเบื้องต้นนะคะ พี่น้องคะเบาะธรรมดานะคะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้เป็นบ่คะแต่คันนี้ข้างคนขับกับปรับไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน ออปชั่นเหนือราคาจริงๆนะคะพี่น้องขา655,000 บาท มีทั้งเน มีทั้งบลูทูธ มีทั้งกล้อง 360 องศา กล้องหน้ากล้องหลังเบาะปรับไฟฟ้าได้ถึง 2 เบาะคนขับกับปรับได้ข้างคนขับกับปรับได้ มีแอร์หลังพร้อมนะคะ พี่น้องขาไมล์น้อยมากๆ 80,000 โล คู่มือ book service กุญแจสำรองสำเนาพร้อม ครบอุปกรณ์ทุกอย่างครบครันซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ พี่น้องคะเอาละค่ะไปเบิ้งด้านหลังกันดีกว่า นี่สิพาไปเบิ้งแอร์ด้านหลังแล้วก็เบาะด้านหลังนะคะ พี่น้องคะค่ะพี่น้องคะเขาก็มาอยู่ตรงเบาะด้านหลังของ nissan Teana คันนี้กันแล้วนะคะ เข้ามาก็จะเตะตาต้องใจกับแอร์หลังนะคะ พี่น้องคะซึ่งจะหน่อยมากที่จะมีในรถของเก๋งนะคะ พี่น้องคะก็จะมีในตัว Honda Accord นะคะพี่น้องคะ Nissan Teana แล้วก็ Nissan Sylphy นะคะก็จะมีแอร์หลังนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องนี่ปูงประตูนะคะ มือจับนี่ด้านในก็ตกแต่งด้วยลาย Kevlar มีที่พักแขนด้านหลังพร้อมนะคะ พี่น้องคะ วางแก้วน้ำไปถึง2ใบนะคะ แอร์หลังนะคะ พี่น้องคะคนข้างหลังบ่ต้องฮ้อนนะคะ แถมยังมีไฟด้านหลังพร้อมนะคะ นี่ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะว่าจะเป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะรถหรูผู้บริหารก็ได้หรือเพศทุกวัยนะคะสามารถใช้งานคันนี้ได้เหมือนกันนะคะสามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะพี่น้องคะบ่ซื้อบ่ว่ากันนะคะถ้าเขามาปรึกษาได้นะคะปรึกษาฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายนะคะพี่น้องคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัว ISOFIX บอนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวให้ตากล้องมาแพนเบิ่งเลยค่ะว่า ISOFIX มีเช่นเดียวกัน1จุดนะคะตรงนี้นะคะ2จุด3จุดนะคะพี่น้องคะนี่4จุด มีถึง4จุดเลยนะคะพี่น้องคะ ISOFIX ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของครอบครัวที่มีผู้โดยสารที่เป็นเด็กนะคะสามารถเอาขึ้นรถได้เช่นเดียวกันน้องๆก็จะพร้อมไปเที่ยวกับเขาได้เลยนะคะพี่น้องคะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิไปเบิ้งเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นจุดขายของรถมือสองนะคะพี่น้องคะไปเบิ้งกันนะคะว่าด้านหน้าจะดีบอสภาพแบบ เอี่ยมบอนะคะพี่น้องคะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะอย่าเพิ่งกดออกนะคะพี่น้องคะ ค่ะเดี๋ยวเขาจะมาทดลองนั่งให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวจะบอกความรู้สึกจากใจจริงเลยนะคะนี่จะบ่มีการแบบว่าสั่งภาพให้พี่น้องเบิ่งนะคะนี่สิมานั่งให้เบิ่งจริงๆแล้วก็บอกความรู้สึกจริงๆดีก็ว่าดีนะคะบ่ดีก็ว่าบ่ดีนะคะพี่น้องคะเขามาตัดสินพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่คือในการนั่งนะคะบอกก่อนนะคะว่าทดลองนั่งเนี่ยนี่ค่อนข้างเป็นคนที่รูปร่างใหญ่นะคะพี่น้องคะแต่ว่ารูปร่างใหญ่นะคะนี่นั่งนะคะบอบอึดอัดเลยนะคะพี่น้องคะสามารถนั่งได้ปกติเลยนะคะพี่น้องนั่งเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้รูปร่างไงนะคะพี่น้องคะนั่งปุ๊บตัวเล็กปั๊บ พี่น้องคะนี่ความรู้สึกนี่ก็ถือว่านั่งสบายนะคะพี่น้องคะ feel ความรู้สึกกับแบบเหมือนนั่ง Accord กับ Teana ความรู้สึกนั่งด้านหลังเหมือนกันแต่สำหรับนี้นะคะพี่น้องคะ Toyota Camry นะคะชุดเบาะพิเศษ ECO นะคะนั่งสบายของแท้เลยนะคะพี่น้องคะผู้ใดอยากรู้ว่า Camry เบาะ ECO นะคะเป็นจังใดนะคะไปติดตามคลิปที่ทำงานขึ้นให้เบิ่งด้านล่างนะคะว่าให้เขาไปเบิ่งคลิปใดนะคะและก็สิไปพ้อคำตอบนะคะว่า Toyota Camry ชุดเบาะพิเศษ ECO เนี่ยนั่งสบายของแท้นะคะพี่น้องคะแต่สำหรับนี้นะคะกะ ดีคนละอย่างนะคะพี่น้องคะ Accord ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา Teana ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา Camry ก็มีเอกลักษณ์ของเขานะคะแต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ก็คือนั่งสบายนะคะตัว Nissan Teana คันนี้นะคะพี่น้องคะราคา 655,000 บาทนะคะโปรโมชั่นหน้าร้านนะคะพี่น้องคะได้หน่อยกว่านี้แน่นอนนะคะพี่น้องคะเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะไปแล้วค่ะเดี๋ยวต้องกลับมาหาจุด สำคัญของรถมือสองกันก่อนเลยนะคะนั่นก็คือสติกเกอร์มาตรฐานมอกนะคะถ้าบ่มีตัวนี้นะคะ อาจจะเป็นสภาพดัดแปลงได้นะคะแต่ว่า RegentHome Car นะคะมีทุกคันนะคะเพราะว่าเป็นรถแท้รถเดิมบ่มีการตัดต่อบ่มีการดัดแปลงนะคะปลอมแปลงอีหยังก็ได้แต่ว่าปลอมแปลงตัวมาตรฐานมอกบ่ได้นะคะพี่น้องคะ สีนะคะเดี๋ยวนี้จะข้อให้เบิ่งนะคะนี่คือจุดปลายนะคะนี่ อันนี้สีแท้สีเดิมนะคะ นี่ สีแท้สีเดิมทุกจุดเลยนะคะ พี่น้องคะ เขามาเบิ่งหัวน็อตกันบ้างดีกว่าจุดแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ พี่น้องคะนี่เห็นบ่ จุด น็อตหัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตแท้นะคะนี่ ถ้าสมมติว่ามันมีการดัดแปลงสภาพมานะคะ หัวน็อตจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะยังอยู่จุดเดิมนะคะบ่มีการแกะบ่มีการถอดบ่มีการเคลื่อนย้ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ค่ะ ตัว RegentHome Car นะคะ ถ้าสมมติว่ารถเข้ามาใหม่ๆนะคะ เขาจะมีการเช็คสภาพก่อนบำรุงทุกครั้งนะคะ มีการเปลี่ยนของเหลวนะคะ หรือว่าถ่ายของเหลว แล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะคะให้พี่น้องทุกประการหรือว่าทุกสภาพเลยนะคะ มาเบิ่งกันนะคะว่าแบตเตอรี่เขามีการเปลี่ยนไปนะคะ พี่น้องคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะเขามีการเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยแต่ว่าถ้าคันใดที่เข้ามาสภาพแบตเตอรี่ยังดีอยู่เขาจะมีการแค่เช็คความปลอดภัยและกับความพร้อมของแบตเตอรี่เท่านั้นเขาจะบ่มีการเปลี่ยนให้นะคะพี่น้องคะ จุดใดที่มันต้องเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนให้นะคะ และจุดใดที่มันต้องแก้ไขหรือว่าบำรุงรักษาสภาพเขาก็จะเฮ็ดให้ตามสภาพของรถและกับสภาพหน้างานเลยนะคะ พี่น้องคะ สภาพนี่บอกเลยนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ดีอยู่เดิมทุกจุดเลยนะคะ คานด้านหน้านะคะ พี่น้องคะหัวน็อตนะคะนี่3จุดตั้งแต่กับ3จุดนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ พี่น้องคะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์แท้นะคะของ nissan นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ของ nissan แท้เดิมนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ 136 แรงม้านะคะ พี่น้องคะเป็นระบบเกียร์แบบ xtronic CVT นะคะ พี่น้องคะเป็นระบบเกียร์แบบใหม่แล้วนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 6 สปีดนะคะ พี่น้องคะ เอาละค่ะเขาก็จะมาบอกโปรโมชั่นคันนี้กันนะคะ เพราะว่าเขา จะมีคันหนึ่งที่รออยู่นะคะ ซึ่งเป็น Nissan Teana เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นสี กรมนะคะ พี่น้องคะตัวนี้เป็นสีเทานะคะ แม่สีเขาเป็นสีเทานะคะ พี่น้องคะสรุปอีกที่หนึ่งนะคะ คันนี้เป็น Nissan Teana นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 นะคะ รุ่น E รุ่น XL ค่ะ โทษทีค่ะพี่น้องคะ รุ่น XL นะคะ แล้วก็เป็นปี 2017 นะคะ ไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะคะพี่น้องคะ เป็นรถบ้านนะคะ รถมือเดียวนะคะ สภาพดีสภาพเดิมนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะคะพี่น้องคะ RegentHome Car นะคะ ขายอยู่ที่ราคา 655,000 บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ 11,000 ต้นๆนะคะ สูงสุด 70 84 งวดหรือว่า 7 ปีนะคะพี่น้องคะราคาประเดี๋ยวอยู่ที่ล้านซีนะคะพี่น้องคะโปรโมชั่นของเขานะคะพี่น้องคะก็จะมีหลักๆเลยโปรพิเศษประจำเดือนกันยายนนะคะ ก็จะเป็นตัวขับฟรี 90 มื้อนะคะ หรือว่าขับฟรี 3 เดือนนะคะ โปรโมชั่นหลักนะคะนี่ตามด้วยดอกเบี้ย 1.89 นะคะพี่น้องคะหรือว่า maximum นะคะจอง 3,000 รับส่วนลด 30,000 บาทนะคะพี่น้องคะผู้ใดสนใจโปรโมชั่นใดสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะพี่น้องคะ Nissan Teana อีกคันหนึ่งรอพี่น้องอยู่นะคะ ไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนำนะคะ เพราะว่าเฮาสิมีการลงคลิปเรื่อยๆทุกวันนะคะพี่น้องคะเพื่อเป็นการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเฮานะคะ ให้พี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากเฮาทันทีเลยนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ